ลังนะสามโจรมีอาวุธเป็นกำลัง สี่พระราชามีอิสริยยศเป็นกำลังห้า คนพาลมีการเพ่งโทษผู้อื่นเป็นกำลังหกบัณฑิตมีการไม่เพ่งโทษผู้อื่นเป็นกำลัง
บวกหรือเป็นลบมันดีหรือไม่ดี นะถ้าเรารู้ตัวอย่างเงี้ยนะก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขแล้วก็นะทั้งพลังบวกเราก็พัฒนา พลังลบเราก็พยายามหาวิธีในการทำยังไงให้มันลดน้อยถอยลงเรียกว่าลดละเลิกฝากไว้ในเบื้องต้นแค่นี้ก่อนครับผม
โอ้ครับผมเป็น อ่าเป็นข้อคิดที่ดีมากนะแม้ว่า จะสั้นๆนะแต่ว่ามันได้พลังนะได้พลังถ้าโยมมาติดตามรับชมนะโยมจะได้ข้อคิดนะเราไม่ต้องพูดเยอะนะเนื่องจากว่า มันเจ็บคอนะถ้าพูดเยอะเนี่ยนะเพราะนั้นเราเอาเนื้อเนื้อกันมาคุยกันนะโดยเฉพาะ ท่านอาจารย์ พระมหาปิยะเนี่ยถือว่าเป็นพระธรรมทูตรูปหนึ่งที่มีความขยัน มีความรู้มีความสามารถ โดยเฉพาะท่านก็ได้พยายามหาวิธีการนำเสนอ นำเสนอบอกว่าคนเราเนี่ยมันก็ไปมองที่อื่นมันมันมองไม่เห็นหรอกนะโลกภายนอกกว้างไกลใครก็รู้ โลกภายในลึกซึ้งอยู่รู้บ้างไหมถ้ามองโลกภายนอกให้มองออกไปแต่ถ้ามองโลกภายในให้มองตน พิจารณาตัวเองตักเตือนตัวเองแก้ไขตัวเองอ่านตัวเองให้ออกบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นเห็นตัวเองให้ชัดปฏิบัติตัวเองให้ถูกนี่นี่ท่านท่านเน้นมาตรงนี้เลยบอกว่าคนเรามันมีสองพลังนะพลังหนึ่งก็คือพลังธรรม นะอันที่สองพลังทิ้ง นะเราจะใช้พลังธรรมหรือพลังทิ้งก็อยู่ที่เรานี่แหละนะดีชั่วอยู่ที่ตัวธรรมสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวถ้าเราศรัทธาว่าเราทำได้เนี่ยอย่างเช่นรายการเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้สงสัยเจ๊งไปแล้วรายการนี้นะไม่นะมันเจ๊งไม่ได้นะเพราะว่าเรามีศรัทธาว่าเราทำได้นะเพราะวิทยากรเนี่ยโอ้ยหน้าเก่าๆมันหน้าเก่าๆมันแต่ละวันเท่านั้นนะสมมติเมื่อวานนี้ก็หน้าหน้าเก่าแต่วันนี้หน้าใหม่วันนี้ก็ยังก็ยังเหมือนเดิมถ้าเราคิดบวกนะโยมนะเรามีศรัทธาเรามีความเพียรเราเพิ่มสติเราเพิ่มสมาธิเราเพิ่มปัญญาเราทำได้ นะแล้วมันหยุดตรงไหนมาหยุดวงจรไอ้เรื่องของการคิดลบให้ได้ นะโดยเฉพาะตอนนี้นะมันเป็นโอกาสนะที่จะทำให้ชาวพุทธของเราเนี่ยมารวมตัวกันนะเพื่อสร้างพลังบวกว่าโอ้ยนะมันมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายมันเป็นเรื่องของคนนะคนมันยังมีกิเลสยังมีความโลภความโกรธความหลงความรักความแค้นมันยังมีอยู่ทำอย่างไงเราถึงจะให้ไอ้สิ่งเหล่านี้หมดไปจากความรู้สึกของเราแล้วเรากลับมาเริ่มต้นใหม่เอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละมาเป็น เรียกว่าตัวอย่างในการดำเนินชีวิตเราจะไม่ไปทุกข์กับสิ่งที่มัน เป็นเรื่องลบๆนะเราก็จะหาวิธีการมานั่งดูซิว่าทำยังไงนะว่าไอ้สังคมปัจจุบันนี้เราจะอยู่กันอย่างไรนะโดยเฉพาะเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นถือว่ามาเป็นครูสอนเตือนใจเรานะแล้วเราก็มาหยุดนะพอหยุดแล้วก็ตั้งสติให้ดีนะเหมือนกับเรามี stop sign อยู่ข้างหน้า หยุดปุ๊บพิจารณาก่อนว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะมันมีมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะมาถึงตรงนี้มันก็ยังมีอยู่แล้วก็ยังมีต่อไปนะมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ความดีนี่สินะที่เราจะต้องทำทุกวันนะเพราะฉะนั้นนะทิ้ง อะไรที่มันทิ้งได้ทิ้งไปนะความอิจฉาทิ้งไปนะความริษยาทิ้งไปความแค้นทิ้งไปแล้วมาหยุดวงจรความคิดลบกันครับไปที่ท่านอาจารย์สรายุทธครับนะจะไปวัดท่าพญาจักรที่อู่ทองนะครับตอนนี้รายการวิทยุของท่านก็ยังจัดรายการอยู่ส่งเสียงเจื้อยแจวเสียงเนอไปตามที่ต่างๆตอนนี้ไปดังที่อังกฤษแล้วนะเริ่มไปที่ประเทศอังกฤษแล้วนะวิทยากรนี่นี่นี่ออกอย่างนี้ก็ต้องไปออกรายการอีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าตอนนี้รายการยี่สิบสี่ชั่วโมงทีเดียวท่านอาจารย์ครับ การฝึกสติ เป็นเครื่องมือ ดับพลังลบ อย่างเช่นในชีวิตประจำวันเนี่ยเวลาเราถูกตำหนิ นะครับเวลาเราถูกตำหนิเนี่ยอย่างเช่นสังคมปัจจุบันเนี่ยถูกตำหนิพระสงฆ์เดินไปที่ไหนอีโธเอ้ยนะนี่ก็อีโธเอ้ยเราถูกตำหนิอย่างเนี้ยนะเราจะใช้วิธีอย่างไรในการที่จะนะเรียกว่ารับสถานการณ์รับมือกับมันด้วยการนะที่เราเห็นว่าสิ่งต่างๆมันเป็นเช่นนั้นเองครับผมนิมนต์ท่านอาจารย์สรายุทธครับ
ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระวิเทศสิทธิธรรมภรณ์ครับกับขอโอกาสครับถวายความเคารพพระอาจารย์พระมหาปิยะพระครูวินัยทรบุญญากรกราบถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูรัตนปัญญาวิเทศกราบขอบพระคุณครับขอขมาอภัยเมื่อคืนออกจากรายการก่อนเวลาปัจจุบันทันด่วนไปเข้ารายการดีดีดีประเทศอังกฤษครับพอดีพระวิทยากรรอเมื่อคืนครับ
ครับผม
ก็มาถึงนะพลังบวกพลังลบ นะจบที่ใครนะแล้วในสถานการณ์อย่างนี้ก็คงจะโฟกัสไปที่ข่าวสารข้อมูลต่างๆนะย้อนระลึกนึกถึง คำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับพลังนะหรือว่ากำลังในปฐมพละสูตร พระพุทธเจ้าสอนภิกษุว่านะกำลังแปดประการเนี่ยนะมีอะไรบ้างนะของใครบ้างเช่นนะหนึ่งเด็กนี่มีการร้องไห้เป็นกำลัง
ครับ
สองมาตุคามมีความโกรธเป็นกำลังนะสามโจรมีอาวุธเป็นกำลังสี่พระราชามีอิสริยยศเป็นกำลังห้า คนพาลมีการเพ่งโทษผู้อื่นเป็นกำลังหกบัณฑิตมีการไม่เพ่งโทษผู้อื่นเป็นกำลังเจ็ดนะคนผู้เป็นพหูสูตรมีการพิจารณาเป็นกำลังแล้วก็แปดสมณพราหมณ์มีขันติเป็นกำลังตอนนี้ต้องใช้อธิวาสนขันติอดทนต่อความเจ็บใจครับไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่มักมากในลาภผลนะมุ่งดำรงตนในความยุติธรรมกระทำการนะด้วยปัญญารักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตนี้เป็นคำขวัญตำรวจครับ <laughs> ขอบ ก็ใดๆในโลกล้วนอนิจจังนะญาติโยมอนุโมทนาเจริญพรญาติโยมผู้ชมผู้ฟังนะทุกท่านโอ้มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายอะไรคือพลังบวกแห่งชีวิต เราก็นะเข้าใจกันว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะก็คือบุญกุศลโดยเฉพาะวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตในพระพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นการดำรงชีวิตอันประเสริฐญาติโยมเช้าตื่นขึ้นมาได้ทำบุญใส่บาตรนะได้เห็นพระสงฆ์เนี่ยโอ้โหเนี่ยแหละเรียกว่าพลังบวกเพราะว่าบุญเป็นชื่อของความสุขนะบุญเป็นเครื่องชำระนะด้านใดนะเสพข่าวที่เป็นนะอกุศลหรือว่าลบหรือว่าไม่ดีลองตื่นเช้าใส่บาตรบ่อยๆแล้วก็น้อมจิตเออเนี่ยนะญาติโยมนึกถึงนู้นเลยนะพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะสงฆ์หมู่ใหญ่ในวันโอวาทปาติโมกข์นู้นเลยอันนี้เป็นอ่าเป็นสมมุติสงฆ์นะเป็นนับเนื่องอันเนี้ยโยมจะได้เห็นกับตัวเองเลยว่าพลังบวกมันเกิดยังไงพูดดีๆนะพิจารณาตัวเองนะว่าเนี่ยเราได้เห็นสิ่งต่างๆที่เป็นไปในโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศาสนาพระภิกษุแล้วก็ผู้คนต่างๆมากมายแยกแยะผิดชอบชั่วดีอันนี้เรียกว่าเพิ่มนะพลังบวกนะหรือถ้าทางพระอภิธรรมก็บอกว่ามหากุศลนะญาติโยมมหากุศลเนี่ย นะจิตที่คิดจะทำบุญโดยไม่มีใครชักชวนยินดีเบิกบานก่อนทำบุญขณะทำบุญหลังทำบุญนี่เรียกว่าเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิตแล้วพลังลบคืออะไรเราก็คงจะเข้าใจกันแหละว่าสิ่งไม่ดีอกุศลจิตต่างๆนะที่ มันมาสัมผัสสัมพันธ์นะในตัวของเราทางตาหูจมูกปากลิ้นกายใจ นะเมื่อสักครู่บอกพลังบวกบุญกุศลทานศีลภาวนาถ้าลบมากๆเนี่ยนู้นเลยโยมอนันตริยกรรมฆ่าพ่อฆ่าแม่ ปัจจุบันนี้เห็นแล้วนะเมายาเมายาเสพติดอะไรฆ่าพ่อฆ่าแม่นี่ลบมากๆเลยนะอนันตริยกรรมหรือ การนะไม่ละบาปนะละเมิดศีลห้าเนี่ยนั่นแหละเรียกว่าพลังพลังลบแล้วสิ่งเหล่านี้ต่างๆมาจากไหนแล้วจะไปจบที่ไหนนะมาจากจิตใจของคนเรานะญาติโยมจิตเนี่ยนะมีหน้าที่รับจำรู้คิดแล้วก็สืบอารมณ์ไปต่างๆทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันเป็นไปนะเป็นไปทั้งทางดีและทางไม่ดีเรียกว่ามันวิจิตต่างๆเพราะฉะนั้น นะเราก็รู้กันแล้วว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องไปกันอีกนะเพราะว่ากิเลสหรือว่าสิ่งต่างๆทั้งดีและไม่ดีมันสะสมอยู่ในจิตที่เราเคยฟังกันเป็นประจำว่าสี่คนห้ามสามคนแห่หนึ่งคนนั่งแคร่นะสองคนป่าไปบุญบาปโลกนี้เป็นเหมือนทางผ่านญาติโยมเดี๋ยวก็ผ่านไปนะอะไรใดๆในโลกก็พิจารณาแล้วก็มาดูตัวเรานะแล้วก็มาเพิ่มกำลังจิตกำลังใจด้วยการมาสดับรับฟังนะสาระธรรมจากรายการเสียงธรรมจากสมัชชาสงฆ์ไทยนี่ก็เป็นการเพิ่มพลังบวกนะเติมสิ่งดีๆให้กับชีวิตนะครับขอบขอบพระคุณครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณครับท่านอาจารย์สรายุทธนะสิริซาโรนะซึ่ง